สวัสดีครับทุกท่าน พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัววันนี้เสือมานำเสนอ มีดที่ชื่อว่าสางสมิงนะครับผม เป็นมีดออกแบบงานมงคล อาถรรพ์อาคมนะครับ ทุกเล่มนะครับถ้าจะเจาะรูท้ายนะครับ เสือจะเจาะรูให้นะครับมีทั้งหมดเจ็ดเล่มเท่านั้นนะครับเจาะรูเพื่อใส่วัตถุมงคลเข้าไปนะครับ มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับเล่มที่หนึ่งครับเล่มที่สองครับเล่มที่สามครับเล่มที่สี่ครับเล่มที่ห้าครับเล่มที่หกครับเล่มที่เจ็ดครับใบมีดทุกเล่มนะครับจะออกแบบให้คมโค้งนะครับผมนะครับรับสวยนะครับเป็นงานคมปลายเชิดนิดๆนะครับผมนี่เล่มที่หนึ่งนะครับเล่มที่สองครับนะครับสภาพดุดันน่ากลัวนะครับเล่มที่สามครับเล่มที่สี่ครับผมนะครับทุกเล่มสร้างจากเหล็กแหนบนะครับคมจัดตัดกระดาษตัดฟันได้หมดเลยนะครับคมจัดครับเล่มที่ห้านะครับผมเมื่อฟันเมื่อกี้เล่มที่สี่เนาะเล่มที่หกครับสวยนะครับผมปลายเชิดนะครับเล่มที่เจ็ดครับ สร้างล็อตนี้เพียงเจ็ดเล่มเท่านั้นนะครับผม สางสมิง เป็นมีดออกแบบ งานอาคมอาฆาต นะครับ งานมงคลมีดหมอ นะครับผม เป็นมีดเอวเล็กหัวใหญ่นะครับผม สภาพน่ากลัวนะครับ ยาวอยู่ที่สิบนิ้ว สิบนิ้วนะครับผมเอวอ่อนนะครับผม สันก็ประมาณเจ็ดมิลนะครับเล่มสุดท้ายสันอยู่ที่แปดมิล นะครับ มีจำนวนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดเล่มนะครับ ด้ามก็อยู่ประมาณหกนิ้ว ปลอกสแตนเลสนะครับ เป็นงานฟันที่คมมากนะครับ ครับสภาพสวยนะครับ น่ากลัวนะครับผม เสียขอเสนอราคาเล่มละ แปดร้อย บาท พร้อมฝัก พร้อมส่งครับ สนใจนะครับ เอาไปใช้อเนกประสงค์นะครับ ฟันไม้ตัดไม้นะครับผม ติดต่อ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับผม แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดี